สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำที่รักทุกท่าน ตามติดชีวิตงานของน้องอีกหนึ่งวัน ยูกิแบรนด์ เปิดศักราชใหม่โชว์ใหญ่เอาใจแฟนคลับ กับปรากฏการณ์ยูกิบุกผับระยิบระยับกันทั่วเมือง เมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่ซับแดงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โชว์ผลงานด้านหน้าเวทีดนตรีสดสะกดทุกสายตา ยูกิถูกขนาบข้างด้วยแดนเซอร์ เสื้อผ้าหน้าผมตรีมเดียวกัน หมดหวังเรื่องโป้โชว์ไม่งามตา FC พ่อพ่อแม่แม่สบายใจ โดยมีคอมเมนต์ที่น่ารักบอกว่า เบาได้เบาลูกหล่า วันข้างหน้ายังมีอีกหลายงาน คืนที่ผ่านมามีแรงเท่าไหร่ใส่หมดเต็มทุกเพลง แบบที่ว่าผู้ฟังผู้ชมได้กำไรไปเต็มๆเลยนะครับ 2 ชั่วโมงเต็มกับการร้องเล่นเต้นรำ มีการเปลี่ยนชุดให้เข้ากับจังหวะเพลง ดูแล้วเพลินตา แรงดีไม่มีตก บอกเลยครับว่า สมแล้วที่เคยซ้อมวันละ 120 เพลง คืนที่ผ่านมายังมี FC ส่วนหนึ่ง บุกผับมอบมาลัยจนล้นคอ ให้กำลังใจกันอย่างใกล้ชิดแบบหน้าเวทีหมอลำกันเลยทีเดียว บันทึกไว้ ปรากฏการณ์หมอลำยูกิพา FC บุกผับ ส่วนวันที่ 11 มีนาคม 2566 พบกับน้องยูกิแบรนด์ น้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำได้ที่อมตะนครแยกบ้านเก่าจังหวัดชลบุรี แล้วไปพบกันนะครับ ส่วนหัวหน้าประจักษ์ชัยไหทองคำก็ออกมาโพสต์ว่า หากันจนได้ รถตู้ป้ายแดงให้น้องยูพี่ใหญ่ เกียร์ออโต้ทั้งคู่ ตกแต่งใหม่ภายใน 2 อาทิตย์นี้ ได้วิ่งรับส่งน้องไปทำงานอย่างแน่นอน ส่วนโอกาสทำกลุ่มปิดไลฟ์สดมีแน่ หัวหน้าประจักษ์ชัยบอกว่ารอก่อน อีกหนึ่งคำชื่นชม พอน้องลงจากเวที น้องก็ได้มาถ่ายรูปกับแฟนคลับแฟนเพลง เรียกว่าคิวยาวกันเป็นชั่วโมง ไม่ท้อไม่บ่น ทุกคนที่รอได้ภาพกันทุกคน เก่งมากขอชื่นชมมาณโอกาสนี้ครับ แค่ออกสตาร์ทงานวันแรก ก็ได้เห็นการทิ้งห่างคำดราม่าที่หลายคนปรามาสไว้ ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์อีหล่าน้อยจากชัยภูมิ ขอเสียงบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับ ผลงานออกมาอย่างนี้ มีจุดไหนต้องเพิ่มเติมอย่างไรช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ